สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ก็นำทุกท่านมาพบมาชมกับรถสวยๆนะครับ อีซูซุนะครับ หน้าใหม่ไฟใหม่แบบนี้นะครับก็พาทุกท่านมาชมกันนะครับว่าตั้งแต่เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับยังไม่ได้พาทุกท่านมาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เนรมิตความสวยนะครับจากอู่ช่างยุทธนะครับราชบุรีนะฮะตัวนี้นะครับก็มาชมกันก่อนเลยครับว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างคันนี้เป็นกระบะดำนะครับเป็นกระบะดำนะครับก็ ไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือกันชนนะฮะ เนี่ยฮะกันชนสแตนเลสแบบนี้นะครับความพร้อมกระจังหน้านะครับปกติถ้าเกิดว่าเดิมๆกระจังหน้าจะไม่ใช่แบบนี้จะเป็นออกสีเทาๆนะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้ครับนี่เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟหรี่ตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้จะมีแสงออกมานะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นถ้าเกิดว่าสตาร์ทรถ มันจะติดเลยไหมไม่ติดนะครับจะต้องเปิดไฟหรี่ถึงจะติดนะครับนี่เห็นไหมฮะพร้อมกับตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับดูสวยงามนะครับ คันนี้ก็ทำเป็นสีน้ำเงินมุกนะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะสีน้ำเงินมุกนะครับตกแต่งมาตามสไตล์ของช่างยุทธนะครับตัวนี้นะซึ่งก็บอกว่าหาตัวจับยากนะครับกับตัวแก๊ปหน้าตัวนี้ก็มีมาให้นะครับตัวนี้ฮะหมวกนะครับ หมวกลายซากุระเขาว่าเรียกลายซากุระนะครับนี่ฮะ นะครับแล้วก็ใส่ตัวเลสลายซากุระมาทั้งหมดเลยไหมครับตัวนี้ นี่ฮะ เนี่ย สวยงามนะครับพร้อมกับตัวนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็สแตนเลสนะครับ การมอเตอร์ไซค์นะครับถังน้ำมันนะครับ กล่องเก็บเครื่องมือนะฮะ แล้วก็ตัวล้อนะครับนี่ก็ใส่ตัวครอบนี้เข้ามาให้เห็นไหมครับก็สวยงามนะครับ นะฮะนี่เข้ามานะฮะสีน้ำเงินมุกนะครับตกแต่งนะครับเต็มชุดเลยนะครับของตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไฟท้าย นะครับนี่ฮะ ไฟท้ายแบบนี่ฮะไฟท้ายญี่ปุ่นตัว C เห็นไหมครับตัวนี้นะฮะ ด้านท้ายนะครับโอ้โหนะฮะต้องบอกว่าคันนี้นะครับสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็น นะครับ210แรงนะครับความยาวอยู่5เมตร60นะครับต่อกระบะอยู่5เมตร50นะครับตัวนี้กระบะดำนะครับ ก็ชุดตกแต่งนะครับของช่างยุทธนะฮะตัวนี้ รถคันนี้ก็ใช้วิ่งล่องนะครับนี่ แล้วก็ปลายท่อ เห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยนะเป็นเฉพาะปลายนะครับท่อพักยังเป็นแบบเดิมเห็นไหมฮะท่อพักตัวเดิม นะฮะตัวนี้ นะครับ บันไดขึ้นนะครับตัวกระจกนะฮะต่างๆพวกนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับหลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัว FRR 210 แรงหรือว่า190 แรงเนี่ยนะครับสเปคเป็นแบบไหนอย่างไรวันนี้เราจะไม่พูดถึงกันนะครับมาดูความสวยงามของตัวรถซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับของตัวรถอีกอย่างนึงก็คือนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเบาะถุงลม นะฮะเนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นเบาะถุงลมนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยกดขึ้นมาตามน้ำหนักนะครับตามน้ำหนักแล้วก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วยถ้าเกิดว่านะฮะเราไม่ อยากให้มันขึ้นลงเนี่ยก็จะมีตัวล็อกแบบนี้มาให้เลยนะครับนี่ตัวล็อกแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะ ครับ ภายในนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับอย่างที่ทราบกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี ถ้าเกิดว่า เราล็อกหัวเก๋งไม่แน่นนะครับจะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะฮะ เนี่ยสัญลักษณ์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ฮะภายในนะครับกว้างขวางนะครับที่นั่ง3ตอนนะฮะตัวนี้นะครับพร้อมกับระบบเกียร์นะครับระบบส่งกำลังแบบ6เกียร์เดินหน้านะครับที่เก็บของเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับนี่ไฟในห้องเก๋งเห็นไหมครับนี่นะฮะไฟตัวนี้ นะครับ นะ ไฟใหญ่นะครับเห็นชัดเจน นะฮะตัวนี้นะครับอันนี้ก็มีไฟเล็กเข้ามาให้ด้วยนะครับ ไฟใหญ่ก็จะเป็นแบบ LED เห็นไหมครับนี่ สวยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสวยงาม คราวนี้เดี๋ยวลงไปดูไฟด้านหน้ากันก่อนนะครับ คราวนี้เราเปิดระบบไฟแล้วนะครับระบบไฟของคันนี้ทั้งคันเลย นะฮะ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมานะครับแล้วตัวไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบ LED ด้วยเห็นไหมครับตัวนี้นี่นะฮะเข้ามานะครับเดี๋ยวเราคราวนี้ลองไปเปิดดูไฟหน้าเต็มกันนะครับว่าจะพุ่งออกขนาดไหนนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ นี่ครับ เนี่ยเมื่อออกไฟหน้าปุ๊บนะครับก็จะมีลำแสงของตรงนี้เห็นไหมครับนี่นะฮะลำแสงแบบโปรเจคเตอร์นะครับไม่ไปส่องนะครับสาดใส่กระจายใส่รถคันที่สวนทางมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับบางคนบอกไฟ daytime ไม่ใช่นะครับจะเป็นไฟหรี่ในตัวนะครับคือถ้าเกิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับในขณะกลางวันเนี่ยเราขับรถอยู่นะครับเปิดไฟหรี่แบบนี้นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยเหมือนไฟ daytime ในรถปิกอัพเลยนะครับมาดูไฟนะครับรอบคันของรถคันนี้กันนะฮะ นี่ครับ อันนี้ไฟด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบ LED ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ C ไฟท้าย C ญี่ปุ่น ไหมครับตัวนี้ นี่เห็นไหมฮะนี่ครับ เนี่ย ก็มาชมรถสวยๆนะครับของอู่ช่างยุทธราชบุรีกันนะครับอุปกรณ์ตกแต่งครบนะครับในราคาที่ ไม่น้อยนะครับในราคาที่ไม่น้อยนะครับเดี๋ยวราคาก็จะแจ้งนะครับตั้งแต่ต้นมาให้อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้พร้อมกับชุดแต่งขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะครับต้องบอกว่าราคาขึ้นมาเยอะเพราะว่าตอนนี้ เข้าอู่ตั้งแต่เดือนมกรานะครับช่วงนี้เดือนพฤษภาแล้วรถเพิ่งเสร็จนะฮะตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้รถบรรทุกไปใช้สักคันรถปิกอัพอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ผมให้เบอร์เอาไว้ด้วยนะครับตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับว่าใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะครับมีเงื่อนไขอะไรบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับก็สามารถ สอบถาม เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกับ รถสวยๆนะครับอยากรู้เรื่องของอะไรนะครับเกี่ยวกับรถสวยๆแบบนี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ